ไอ้โดนก็ได้เอ็กซ์ติลิขสิทธิ์ ไปก่อน
เออ
ให้พ่อแม่ได้ดูความน่ารักนี่ ว่าล่ะไม่ฮักโอ้ยว่าล่ะ
<laughs>
เออแม่ โอ้ยพอใจไร
ทำอะไรก็น่ารักไปหมด
ว่าล่ะว่าล่ะ
เออคืออยู่ลูกชุดเนี่ยคือ
คอมเมนต์เต็มเลยนะน่ารักมากสวยมากแบบยูทูบเลย
FC มาจากบุรีรัมย์มารอถ่ายรูป
เราถ่าด้วยเหรอเด้ เราถ่าด้วยเหรอ
เพิ่นมาถ่ายตั้งแต่5 โมงแลง
ไม่ฮัน แต่เกียร์เรามีหนวดไหม เราอยากไปถ่ายรูปแล้วโกนหนวด เราลงทุนบักคักเลย
เอามาเลยมาเลย
ทีละสองเลย เอามาทีละสองก็ปล่อยลงเบิด นกยุงทอง นกยุงทองนกยุง
เอาก็ตุ๊กตาด้วยนะแม่คะ
ป้าดีเลยเนาะ
แม่ฟ้าอย่าว่าหลาเด้อ เวลาขึ้นแทนหนอ
เสียงไหลเสียงไหล ตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ไหน
มะม่วง
บ้านมีฮอดเข่ามาฝาก
พี่น้องพี่หมอนี่ล่ะเพิ่น อยากหายป่วย พี่น้องทางอุดร
เอาข้าวสารมาฝากเตี๋ย
มะม่วงด้วยตรง
เอาเตี๋ย
ใต้ ตีนพ่อนุ่น อันหนึ่ง
บ่รู้ว่าของไผผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอ
หนึ่งสองสาม
ว้า
ของอุ๋งอิง
อืม ถามหาอยู่ว่าของผู้ใด
เรียบร้อยค่ะ
ไอ FC บุรีรัมย์ถ่ายรูปนะครับ
ต้องผ่าป้าดิ
FC อุ้ย
FC บุรีรัมย์
โซฟาปาบ่เกี่ยวมั้ง
ให้ไหมฮะ
FC บุรีรัมย์รอถ่ายรูปน้ำ
ให้ไหมฮะ ดีเจ้า ไอ้บุรีรัมย์
ถอดปลั๊กไฟพี่หมอนยิงหน่อยลูก
ถ่าย ถ่ายก่อน โอ้ยหางลงยุ่งแดง
นับนานๆไหมคะ
ว่าจะให้ยิ้มก็ให้ยัง
นับโดนๆจ้ะ
ยิงคุ้มไหม
ไม่ต้องนับถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไป ถ่ายหมอนอิงด้วย
เอายิงเข้าไป ได้ยังไงจะเรียกกันรุด ไม่หลบ
เอา ไม่ออกก็ไม่หยุด
ไปเปลี่ยนชุดคนกินอะไรรุดเมื่อไหร่
เดี๋ยวถ่ายคอยด้วย
เฮ้ย
คนกินอะไรเหมือนกันนะ คนกินอะไรคุยก่อนพ่อบอกโอ๊ย ใช่ หนึ่งสองหนึ่งสองทำไมหนึ่งสอง หนึ่งสองเอา โอเคโอเค ไม่ใช่อะไรหรอกกดวิดีโอ ถ่ายด้วยถ่ายด้วย มาให้ลงเปลี่ยนชุด
เดี๋ยวน้องไปเปลี่ยนชุดจะได้เดินทางกลับ ล้างมือใคร
เรื่องไหนเรื่องไหน
ตอนไหนแม่ว่าแม่จะไป
เดี๋ยว จะให้คนหาอะไร ไม่จะเลี้ยวมากเลย
เฮ็ดแบบว่าหันแหม่อีกเนี่ยลีเนี่ย ลีไหนเนี่ย หน้าแบบว่าหันแหม่ น่ารักไหมแม่ฮัก หน้าแบบเมื่อกี้ที่แหม่
ไปพี่น้องครับผมจะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษเมื่อเรียนอยู่อำเภอ ศรีรัตนะ เป็นอำเภอนี่ยังไม่เคยไปยังแค่ดิ
ศรีรัตนบุรี
แมน นี่มันศรีรัตนบุรีใช่เดี๋ยวนี้ เพิ่นจะไปผิดมองอ่ะ
ไม่อยู่ไหมวะ
เออ
ไม่ทำเองหน่อย ง่ายไหมมันเรียก
แม่ แม่จะไปน้ำหนาบ่
ไป กินยัง
เอาเขาไม่แล้วกัน
ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ไปเอาเขาไม่แล้วกันผู้เฒ่าหิวเขา
ผู้เฒ่าอยู่เขา
หน่อยเรื่องอย่าง
คือเหมือนเทพแว่นมากัด
กันแล้วค่ะ อุ๊ย พี่กี้ก็มายืนอยู่คนเดียว
แล้วแม่เรื่อง แม่เรื่องว่าเขา
กาแฟหมูนะ
สิส่งให้พอสิส่งให้เรานอนรับ เรานอนรับ
นอนหลับว่าได้ขายหรอกของ
มาถกคนขาว รู้จักแล้วข้อมูลมือนอยู่บ้านตูมตำบลตูม ครับอำเภอศรีรัตนะจังหวัด ศรีสะเกษ กินโคกวะ กินโคกวะ เหมือนนี้เพื่อนรับเนี่ย เจ้าของเพื่อนรับเนี่ย โคกฟรีไหมเห็นไหมโคกฟรี
เรียก
นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เพื่อนรับอยู่ซึ่ง
พ่อจ๋ามีคนรักของพ่อ
บ่ตื่นบ่ตื่นเสย
มาแล้วแม่น้อยมาแล้ว
แย่ๆไปแบบ
ตาราง
คุณผู้ใด
ยังลูก
เอาว่าโจขึ้นนั้นไปเนี่ย
มีคนอยู่จ้ะ ไอ้ที่เปิดไป
พ่อโจยังไม่ไปด้วยนี่
ได้
ได้ยืนเฮ็ดแท็กมากอยู่นี่
<laughs>
เดี๋ยวยัง
ยิ้มหลายยิ้มหลายยิ้มอยู่จันมุกมุกคนเพื่อแผ่วน่ะ
เป็นห้อยลิ
ว่าคืองามแบบเป็นห้อยปากเลย เป็นหลังยิ้ม
บนนท์เป็นคนออกแบบด้วยเนี่ย
ออกแบบเองได้ด้วยนี่ เอาคันไม่รถรถคันนี้ ว่าสมวัติยังพันเบิดอยู่ลูก
ไม่ใช่หมา หมาอยู่เนี่ยเต็มเลยมีตั้งหลายตัว
หมาตำรวจ
มาหน่อย
เมียนมาแล้วเมียน
ก็ออกไปทางกัน ไม่เก่ง
มีในเบิ้งเอ็มวีไป อยู่น้ำพ่อโจ บ้าตะหักคักวันที่8พี่น้องครับ หัวใจคิดฮอด ฝากพี่ฝากน้องครับทางช่องสาวน้อยไปคอร์ด
โกทูศรีสะเกษนะ เอาซีโย
ศรีสะเกษ
บุรีรัมย์ โกทูโตโตโตศรีสะเกษ
ดีดทั้งเมียทั้งลูกเลยมือเนี่ย
ตลาดบอ
ตลาด
โอเค
แวะเลยวะ
ตลาดเด้อ
แวะแวะ
แวะเลยก่อนที่เข้าบ้านก่อน
แวะแวะแวะตลาดก่อน ตัวเลือกกระด้ามมาบอก
เรียกตัวว่า
พ่อกับแม่ไปอีกบ่เนี่ยศรีสะเกษ
กลับไปนอนบ้านพัก
เดี๋ยวคิดกัน
เกินแต่
พ่อกับแม่ว่าไป
อ้อนแม่อุ๋งอิงอ้อนแม่อ้อนพ่อกับแม่อุ๋งอิง
ซ้อนพ่อกับแม่ น้ำใหม่กำลังใจลูก
เดินทางปลอดภัยเด้อจ้า
ครับ
กลับไปนอนอันนี้
90 ไปโน่นมัน100 กว่าโล177เกือบ200 โล
ครับ
ได้พ่อ
กลับไปนอนบ้าน
เอาขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆครับ
ค่ะ
เหยียบแล้วมันไฟมันจะลุก
โอ้ยอะไรนะว่าจะบอก
ตัวไหน
อะไรไฟ
บังไฟ
ไฟ
อยู่ใส่บังไฟ
ตีนสิป้องอย่าเหยียบได้
ไหนบังไฟ
สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ ไปขออนุญาตเดินทาง ครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ